สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องธนาคารโคและกระบือเพื่อเกษตรกรต่อนะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงประวัติความเป็นมาในโครงการนี้ เนื่องด้วยในการเสด็จพระราชดำเนินออกตรวจเยี่ยมราษฎรเมื่อเดือนมิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงทราบว่ามีราษฎรผู้ยากจนในพื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่ลาดเชิงเขา จังหวัดปราจีนบุรี ตามพระราชดำริจำนวนมาก ต้องเช่าโคและกระบือไว้ใช้แรงงานในราคาที่แพง และบางครั้งเมื่อจำหน่ายผลผลิตทางเกษตรแล้วแทบจะไม่เหลืออะไรเลย เพราะเงินที่ได้ต้องจ่ายให้กับค่าเช่าโคและกระบือเกือบหมด จึงทรงมีพระราชดำริให้กรมปศุสัตว์จัดตั้งธนาคารโคกระบือขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ยากไร้ได้มีโอกาสมีโคและกระบือไว้ใช้แรงงานเป็นของตนเอง โดยการเช่าหรือเช่าซื้อ หรือวิธีการวิธีใดวิธีหนึ่ง ในราคาที่ถูกจากส่วนราชการองค์กรหรือเอกชน ดังนั้นกรมปศุสัตว์จึงได้นำกระบือของกรมปศุสัตว์จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบ ตัว ไปให้ความช่วยเหลือแก่เกษตรกรผู้ยากจนในพื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่ลาดเชิงเขา จังหวัดปราจีนบุรี ตามพระราชดำริในท้องที่อำเภอสระแก้ว อำเภอวัฒนานคร จังหวัดปราจีนบุรี ณ ในขณะนั้น เป็นครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยการให้เช่าซื้อและผ่อนส่งใช้ให้กรมภายใน สาม ปี และกรมปศุสัตว์ได้รับการอนุมัติจากกระทรวงการคลังให้ดำเนินการดังกล่าวได้ ข่าวโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริได้แพร่หลายออกไปในหน้าหนังสือพิมพ์ วิทยุกระจายเสียง และสื่อมวลชนอื่นๆ จึงได้มีผู้มีจิตศรัทธาดำเนินขอบริจาคโคและกระบือให้แก่กรมปศุสัตว์ เพื่อนำไปใช้ในโครงการธนาคารโคและกระบือ เพื่อเกษตรกร ตามพระราชดำริ และต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กรมปศุสัตว์เป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการโครงการธนาคารโคและกระบือเพื่อเกษตรกร ตามพระพระราชดำริทั้งหมด โดยได้พระราชทานทั้งพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ตลอดจนโคและกระบือ ที่มีผู้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศล ให้แก่กรมปศุสัตว์ เพื่อนำไปดำเนินการธนาคารโคและกระบือ ให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ของพระองค์ ที่จะพระราชทานความช่วยเหลือแก่เกษตรกรผู้ยากไร้ ที่ไม่สามารถช่วยตนเองได้ ในด้านการซื้อหาโคและกระบือ ได้มีโอกาสใช้โคและกระบือที่พระราชทานนี้ ไปใช้เพื่อให้มีรายได้มากขึ้น และให้มีความร่มเย็นผาสุกในการดำรงชีพต่อไป อนึ่ง สำหรับชื่อโครงการธนาคารโคและกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำรินี้ ทางกรมปศุสัตว์ได้ใช้ชื่อย่อว่า ทคก และชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า Royal Cattle Buffalo Bank of Farmer ขอบคุณครับ